Hi guys, welcome to UNFOX English. Today I'm going to tell you 5 Netflix series to watch for practicing your English. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ UNFOX English นะครับ ช่องที่เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในรูปแบบที่ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ในสไตล์ที่พวกเราชอบกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ 5 ซีรีส์ใน Netflix นะครับที่เราสามารถดูแล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษของเราไปด้วยได้ เริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่องแรกคือเรื่อง 13 Reasons Why
Hey, it's Hannah. Hannah Baker.
13 Reasons Why นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชั้นมัธยมนะครับ ที่อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาฆ่าตัวตาย แล้วบังเอิญว่าก่อนฆ่าตัวตายเนี่ยเขาได้บันทึกเทปไว้ทั้งหมด 13 เทปนะครับ ซึ่งในแต่ละเทปเนี่ยเขาก็จะเล่าไปทีละเหตุผลนะว่าทำไมเขาถึงฆ่าตัวตาย ซึ่งมีทั้งหมด 13 เหตุผลตามชื่อเรื่องเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับที่เหมาะกับการฝึกฝนภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เขาเล่าผ่านเทป เราก็จะได้ยินตัวละครเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ภาษาเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาที่เป็นการพูดคุยกันกับเพื่อน คือเหมือนเป็นการเล่าเรื่องให้เพื่อนของเขาฟัง มันก็จะเป็นภาษาของวัยรุ่นที่อยู่ในชั้นมัธยมนะครับภาษาเนี่ยก็จะเป็น conversation เป็นบทสนทนาทั่วๆไปที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็สนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆ
What else do I need to know? You're just like the rest of them, but I'm not. Everyone is just so nice until they drive you to kill yourself. And sooner or later, the truth will come out.
ต่อมาเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่อง Insatiable
Every day I wondered, how much more of this can I take? Then it hit me. Now what?
Where's Patty?
Right here.
Look! Patty's high!
Insatiable นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชั้นมัธยมนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่อ้วนมากๆ แล้วก็ถูกเพื่อนในห้องเนี่ยแกล้ง แล้วก็ต่อว่าต่างๆนานานะครับ แล้วก็มีอยู่เทอมหนึ่งเนี่ยเขาปิดเทอมไปเขาไปลดน้ำหนักจนกลับมาสวยแบบหุ่นดี ประกวดนางงามได้ เขาก็เลยกลับมาแล้วก็อยากจะแก้แค้นคนที่เคยแกล้งเขาแล้วก็ต่อว่าเขานะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะสนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆ เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมเนาะ ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นภาษาวัยรุ่น เราสามารถฝึกฝนแล้วก็ฝึกพูดตามได้เลยนะครับ
I wanted more. I was insatiable. What can I say? This story is full of some crazy sh.
ต่อมาเรื่องที่3นะครับ Stranger Things Stranger Things นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วพอทำความรู้จักกับเด็กผู้หญิงคนนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพวกเขาก็ได้ค้นพบว่ามันมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกกลับด้านแล้วก็เป็นโลกที่มืดมนนะครับแล้วในโลกนั้นเนี่ยจะมีสิ่งที่ลึกลับแล้วก็น่ากลัวซ่อนอยู่นะครับถ้าใครที่ชอบหนังหรือว่าซีรีส์ที่เป็นแนวไซไฟแฟนตาซีหรือออกแนวลึกลับลึกลับน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยเรื่องนี้สนุกมาก
Maybe Will saw something that he shouldn't have.
ต่อมาเรื่องที่ 4 ก็คือเรื่อง Vampire Diaries
Damon.
Hello, brother.
I'm Elena.
I'm Stefan.
His name is Stefan Salvatore.
I have to know her.
Vampire Diary นะครับตอนต้นเรื่องเนี่ยก็จะมีเนื้อหาคล้ายๆกับเรื่อง Twilight ถ้าใครเคยดูนะครับก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่หล่อมากแล้วก็ตกหลุมรักกันซึ่งก็มาค้นพบอีกทีหนึ่งว่าเขาคือแวมไพร์นะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีความสนุกแล้วก็เข้มข้นในแบบที่เป็น Vampire Diary ซึ่งจะแตกต่างจาก Twilight โดยสิ้นเชิงนะครับก็ลองไปดูกันนะครับใครที่ชอบหนังแนวแวมไพร์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆและภาษาที่เขาใช้ในเรื่องนะครับทั้งการพูดคุยแล้วก็การเล่าเรื่องเนี่ยก็เป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากๆถ้าเราฝึกฝนแล้วก็เรียนจากเรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าได้ภาษาได้คำศัพท์ใหม่ๆประโยคใหม่ๆมาพูดในชีวิตประจำวันเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมด8ซีซั่นด้วยกันนะครับ
Somewhere along the way, you decided that I was worth saving.
แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่อง The 100
We're sending you because your crimes have made you expendable. If
The 100 นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับเป็นเรื่องในตอนที่โลกมีสภาพที่เป็นพิษแล้วมนุษย์เนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกได้อีกต่อไปนะครับเขาก็เลยไปสร้างยานไว้นอกโลกเพื่อที่จะย้ายมนุษย์ขึ้นไปอาศัยอยู่บนยานนะครับแล้วพอเวลาผ่านไปนานหลายปีนะครับเขาก็เลยมีการ ส่งเด็กกลุ่มหนึ่งที่เกิดอยู่บนยานอวกาศ แล้วก็เติบโตอยู่บนยานอวกาศเนี่ยลงมาสำรวจพื้นที่ในโลก เพื่อที่จะดูว่าโลกเนี่ยมีสภาวะที่มนุษย์สามารถกลับมาอาศัยอยู่ได้เหมือนเดิมแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องก็คือเด็กทั้ง 100 คนที่ไม่เคยใช้ชีวิตบนโลกมาก่อนต้องมาเจอสภาพต่างๆบนโลก แล้วก็จะมีเรื่องต่างๆมากมายเกิดขึ้นกับพวกเขา 100 คนนะครับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆ แล้วก็น่าติดตามมากๆ ยิ่งถ้าใครที่ชอบแนวที่เป็นไซไฟแล้วก็การเอาชีวิตรอดเนี่ย รับรองว่าจะสนุกสนานมากๆ แล้วก็สามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปได้แบบไม่เบื่อเลยนะครับ
God willing, the next age of man will begin with you.
We are Apogee!
We're not alone.
โอเค นี่ก็คือซีรีส์ทั้ง 5 เรื่องนะครับ ที่ผมเคยดูใน Netflix แล้วก็เห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเอาไปดูแล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ เพราะว่าทั้ง 5 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆ คือเราสามารถเอามาดูแล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษของเราไปได้โดยที่ไม่เบื่อนะครับ มีแต่ความรู้สึกที่อยากจะดูต่อไปต่อไปจนกว่ามันจะจบนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ใครชอบแนวไหนก็เลือกจาก 5 เรื่องนี้ได้เลย แล้วก็ดูจบแล้วเป็นยังไงฝึกฝนภาษาอังกฤษได้ยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์มาคุยกันใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญกด subscribe และกดกระดิ่งไว้รับแจ้งเตือนคลิปในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ See you again next time. Goodbye.